แอป True Money Wallet อยากโอนเงินเข้าธนาคารไทยพาณิชย์จำนวน ห้าร้อย บาท นี้แตะแอป True Money Wallet นี่ด้านบน เติมเงินโอนเงิน สแกน จ่าย จ่ายเงินร้านค้า แตะโอนเงิน อันนี้ก็ยอดเงินใน Wallet ยอดเงินใน Wallet แปดร้อยยี่สิบ บาท นี้โอนเงินเข้าธนาคาร เอ้ย โอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet อันนี้แตะเปลี่ยน แตะตรงเนี้ย อันนี้ก็มาเลือกบัญชีธนาคาร อันนี้แม่เลือกไปแล้ว โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ตรงนี้ธนาคารปลายทาง ตรงนี้แตะลูกศรตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกธนาคาร เลือกธนาคาร เลือกธนาคารไทยพาณิชย์ นี่ก็มา เลข เลขที่บัญชี แตะเข้ามา แล้วก็พิมพ์ เลขที่บัญชีเสร็จ จำนวนเงิน ใส่ ใส่จำนวนเงิน แตะ แตะจำนวนเงิน พิมพ์จำนวนเงิน ห้าร้อย บาท พิมพ์เสร็จ ข้าพเจ้าได้อ่านข้อตกลงยอมรับและยอมรับเงื่อนไข อย่างเงี้ยแตะนะโอเค อันนี้ก็มาโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร แตะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร โอนเงิน โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ห้าร้อย บาท นี่ก็เลขที่บัญชี เลขที่บัญชี จำนวนเงิน แล้วก็ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียม สิบห้า บาท นี่ก็ยอดรวม ห้าร้อยสิบห้า บาท อันนี้ก็ช่องทางการโอนเงิน True Money Wallet ก็ยอดรวมทั้งหมด ห้าร้อยสิบห้า บาท ยืนยันการโอนเงิน เนี่ยแตะยืนยันการโอนเงิน แล้วก็กรอก โอ พี ที จะถูกส่งไปที่เบอร์ ใส่รหัส ใส่รหัส โอ พี ที เสร็จ ยืนยันรหัส แตะยืนยันรหัส นี่ก็ทำรายการสำเร็จ ทำรายการสำเร็จ เงินโอนเข้าภายในสองชั่วโมง ภายในสองชั่วโมง อันนี้ก็บันทึกใบเสร็จไหม แต่ว่าแตะบันทึกใบเสร็จ แสดง แสดงยอดเงิน โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป ทรูมันนี่วอลเล็ท โอนเงินเข้าธนาคารไทยพาณิชย์จำนวน ห้าร้อย บาท โอเค ค่าธรรมเนียม สิบห้า บาท เสร็จเรียบร้อย